สวัสดีครับกลับมากันอีกแล้วสำหรับดองของเล่นครับคลิปที่แล้วเราทำ IMPERIAL DRAMON ไปตัวธรรมดานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น IMPERIAL DRAMON Paladin Mode นะครับ ก็คือโหมดที่สู้ไม่ไหวแล้วขอพลังหน่อยนะครับ ก็จะกลายเป็น Paladin Mode เพิ่มมาก็คือเปลี่ยนสีและได้ดาบจำชื่อดาบไม่ได้ โอเค ไปดูข้างกล่องกันนะครับจริงๆทุกอย่างมันมีคำแปลนะเนี่ย ภาษาอังกฤษอ่ะ มันคือ Omega Blade Omega Blade นะครับ โอ้ขอไป Omega Blade โอ้ยเดี๋ยวนะ กล่องก็มีแต่ฝุ่นนะ นี่นะครับ Omega Blade Engraved with Digicode meaning อะไร initialize อ๋อ โอเค ตามนี้ นี่นะครับ เมื่อได้ดาบมาแล้วเขาจะเป็นพาลาดินนะครับ ปีกมังกรจะใหญ่ขึ้น เขาว่างั้นก็เหมือนเขียนลาดปีกอ่ะโอเค ไปดูอีกด้านหนึ่ง อันนี้ไม่มีอะไร พาลาดินโหมดทั่วไปอันนี้ด้านข้าง นี่นะครับ ข้างหน้า ข้างหน้าแบบนี้ ข้างหน้า แล้วก็ข้างหลัง นะ โอเค Paladin Mode นี่มีให้อ่านด้วย อ่านได้ไหมอันนี้เจอกับเดียโบโรมอน Legendary Holy Warrior ก็คือได้พลังมาจากโอเมกามอนนะครับ ถึงกลายเป็นร่าง Imperial Dramon Paladin Mode นั่นเอง แล้วก็ได้โอเมก้าเบลดมานะครับ ก็คือตัดได้ทุกอย่างใช่ไหมเขาเขียนว่า revert everything that has been cut หรือเปล่าโอเค ช่างมันไปดูข้างในกล่องกันว่าเป็นยังไง มาแล้วนะครับสำหรับการเปิดกล่อง Imperial Dramon Paladin Mode อีกรอบนะครับ สีเหลืองที่เปลี่ยนไป อันนี้คือสติกเกอร์นะครับที่ มีแค่นี้อีกแล้ว แล้วก็สีทองที่สว่างขึ้น สว่างขึ้นนะเนี่ยใช่ไหมสว่างขึ้นเลยถ้าเปรียบเทียบกับไอ้กล่องที่แล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาเทียบกันอีกทีนะ โคตรปีก นี่คือโคตรปีกนะครับ ของ Imperial Dramon ก็คือตรงนั้นนั่นนะ นี่คือโคตรปีกนะครับโหกล่องใหญ่กับปีกใหญ่มาด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นส่วนของ ปืน ก็อันนี้น่าจะเป็นชุดเก่าแต่ว่า สีใหม่สีขาวนะครับ อันนี้น่าจะโครงเหมือนเดิมไอ้ที่ไม่เหมือนเดิมน่าจะอันนั้นละมั้ง อันนี้ก็เหมือนกันหาง นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวเล่มดาบ เล่มดาบเป็นสีทอง แต่ว่า ดาบจริงไม่ทอง แปะสติกเกอร์ไง นี่ไงพูดถึงก็มา นี่นะครับเขาให้แปะสติกเกอร์ที่ตัวดาบนะ มันถึงจะเป็น ดาบทอง แล้วก็ข้างในตรงกลางขาวนี่ มานี้ โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือขา แขน ที่เราเห็นในคลิปที่แล้วก็คือตรงเนี้ยสีดำก็คืออะไรสีดำมันกูเป็นสีขาวอะเอาง่ายๆ โอเค แล้วก็อันนี้ <coughs> สวิงกับ Imperial Dragon Paladin อันนี้ติดอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูว่าใบคู่มือประกอบ จะเป็นอย่างไร ตั้งกล้องก่อน โอเค จับสองมือได้ คู่มือประกอบมาแล้วนะครับสำหรับImperial Dramon Paladin Mode นะครับ ข้างหน้าก็คือถ้า ตั้งดาบ แต่ว่ามันไม่เป็นเล่มเหมือน Imperial Dramon ว่ะมันเป็นใบแบบเนี้ยเนี่ยแหกเนี่ย อันนี้ข้างหลังนะครับ เป็นโหมดที่ ได้อะไรมา <coughs> เปลี่ยนเขาปะ ไม่หรอกเหมือนกันเขาเหมือนกันทำไม โอเค สีนะครับ ก็ขาวเหลือง แล้วก็น้ำเงินเข้ม แล้วก็ข้างในดำนิดหน่อย ถ้าถือดาบโอเมก้าเบลดนะครับ สวยมาก ต่อไปไปดูข้างในกัน มีทั้งหมดกี่แผง <coughs> ขออภัย <coughs> แล้วดีมันไม่เป็นสมุดแบบเมื่อกี้ กลายเป็นมาทำเป็นแบบเนี้ยประหยัดเฉย นี่นะครับ นับแผงก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 สติกเกอร์ 13 14 15 ผมนับข้างล่างยังวะ 16 17 ให้ 17 เลยเอา <coughs> โอเค อันแรกเขาจะประกอบช่วงตัวก่อนนะครับ ที่เป็นหัวมังกรนะ นี่แบบนี้ มีสติกเกอร์ ต่อมา เป็นหัวของอิม หัวประกอบแค่นี้ ก็แก๊กมีสติกเกอร์แปะตา แล้วก็สติกเกอร์แปะ หัว แล้วก็ต่อมาเป็นช่วงแขนนะครับ ภาพมันสั่นเพราะว่ามันเป็นกระดาษแล้วนะ แขนมีสติกเกอร์ไม่มีเหมือนเดิม ต่อไปเป็นช่วงเอว เอว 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 โอเค ไปเร็วๆ ติดหางนะครับ ต่อไปขา เรียบร้อย ขาและเท้าต่อไป เป็นด้าน หลังใช่ไหม ข้างหลังก็จะเป็นสีครับแบบนี้ ก็ไม่ทำให้มันสีทั้งอันนะ ต่อไปปีกโคตรใหญ่ โอเค นี่ ต่อไปเป็นดาบ เวปพอน นี่นะครับ ก็มาแปะแปะแปะเสร็จเอาสติกเกอร์แปะ สติกเกอร์แปะ แล้วก็แปะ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  อ๋อ ไอสี น้ำเงินเมื่อกี้คือแปะตรงดาบนั่นเอง โอเค ก็จะ จบสำหรับ คู่มือประกอบนะครับ <coughs> เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูจุดแตกต่างระหว่าง อิม ธรรมดา อิมธรรมดา อิมธรรมดาลดลงว่า อิมธรรมดากับ อะไรนะ พาลาดินโหมด โอเค รอแป๊บ เดี๋ยวผมจับทีละอันมา ชนกันก่อนนะครับ ต้องระวังปนด้วย อันนี้เลย ดูง่ายสุดนะครับ แผงขา เห็นไหม แผงขา นี่ ก็คือ เหมือนกันเนี้ย แค่คนละสีนะครับ E เหมือนกันด้วยยังจะเป็น E เหมือนกันด้วย นี่นะครับขาแขน คนละสีนี่เก็บเข้าลงนี้ไป เดี๋ยวจัดระเบียบสังคม อันนี้ลงนี้ไป ต่อมา อันนี้คือตรงเขา ตรงเขาอยู่ไหนนี่ตรงเขา เหมือนกันเห็นไหม แล้วผมเอาอิมอยู่เอาอิมขาวอยู่นี่ พาลาดินโหมดอันนี้อิมธรรมดาเห็นไหม ขาวเหมือนกัน สีแค่คนละสีนะครับขาวเหมือนกันสีคนละสี อันนี้มีสติกเกอร์ดาบมาให้กับตัวของดาบอันนี้ไม่มีก็จะเป็นตัวของมังกรแทนนะ อันนี้คืนเข้าไป อันนี้ก็คืนเข้าไป ส่วนอันนี้ดาบ ไม่มี หางหางหาง อันนี้หาง ก็คือเอาแผงหางของอิมธรรมดาไปให้ อิมพาลาดินแค่นั้นจบข่าว คืนเข้าไป มีอะไรอีก อ๋อนี่ไงแล้วก็ตรงนี้ อันนี้หางไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปืนใช่ไหมปืนนะครับเนี่ย อันนี้สีดำอันนี้สีขาว แล้วก็นี้คือเกาะทอง คืนเข้าไป อ๋อนี่ เอามาดูก่อนนี่ เห็นไหมครับสีทอง คนละสีเลยคนละเฉดคนละสีเลย ก็คือแผงเดียวกันอะ แต่พ่นสีคนละสีเห็นไหม อิมธรรมดาอิมพาลาดินนะครับ มันทำให้มันทะมึนทะมึนทำไมวะ โอเคตามนี้แยกย้าย ต่อไป ปีก อิม นี่อิมพาลาดินอันนี้อิมปกติ อันนี้มันเป็นปีกเหมือนมังกรกับนกผสมกันนะ แต่อันนี้คือมังกรล้วนนะครับโอเค ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ2กล่อง ที่ ตัวเดียวกันแต่ว่า แตกต่างกัน ตรงสีนั่นเองนะครับก็ <coughs> สำหรับวันนี้ก็ <coughs> ลาไปก่อน ครับอิมพาลาดิน IMPERIAL DRAMON พาลาดินโหมดนะครับแล้วก็ IMPERIAL DRAMON นะ สำหรับใครยังไม่มีก็ไปตามซื้อได้นะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับ